สวัสดีค่ะ คลิปนี้นะคะเราจะมาสอนวิธีการละลายช็อกโกแลตนะคะ ในส่วนตัวของตัวช็อกโกแลตนั้นนะคะ เราใช้ช็อกโกแลตจากยี่ห้อทิวลิปนะคะ แบบแท่งเนาะ ทีนี้วิธีการละลายนะคะ ของเรานั้นจะตัดเป็นก้อนนะคะ ก้อนเล็กๆนะคะ เพื่อที่จะนำมาใส่ในแก้วได้สะดวกนะคะ แล้วก็นำมาวางบนฝาเตานะคะ ร้อนๆได้เลย แล้วก็คนให้ละลายเลยนะคะ สำหรับใครที่ไม่มีนะคะ ก็สามารถใช้พลาสติกที่ทนความร้อนได้นะคะ หรือว่าต้มน้ำร้อนเดือดๆนะคะ แล้วก็นำลงไปจุ่มนะคะ แต่ไม่ให้โดนน้ำนะคะ ก็สามารถละลายได้เหมือนกันค่ะ ต่อไปนะคะ นี่จะเป็นหน้าตาของแป้งที่เราปั้นแล้วนะคะ ซึ่งในแต่ละก้อนนั้นเราจะชั่งประมาณ 30 กรัมเท่าๆกันนะคะ พอแป้งฟูนะคะจนได้ที่แล้ว เราก็นำมาคลุกกับน้ำตาลเลยค่ะ เมื่อได้แล้วนะคะสักพักหนึ่งนะคะ หน้าตาที่เสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะเป็นประมาณนี้เลยค่ะ เนื้อแป้งของเรานะคะ เป็น waffle สูตรเบลเยียมนะคะ เมื่อเราอบเสร็จแล้วนะคะ หน้าตาของ waffle ก็จะออกมาแบบนี้เลยค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะราด white chocolate นะคะ ตัวสีขาวตัวนี้นะคะ จะเป็น white chocolate นะคะ ส่วนอีกตัวหนึ่งนะคะ เราจะเรียกว่า dark chocolate ค่ะ ซึ่งสองหน้านี้นะคะ จะเป็นหน้าที่ลูกค้าชื่นชอบมากนะคะ แล้วก็จะเป็นหน้าที่ขายดีมากเลยค่ะ เราก็สามารถทำเป็น white ผสมกับช็อกโกแลตแบบนี้ก็ได้นะคะ เด็กๆก็จะชอบมากเลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับวิธีการราดก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของร้านเรานะคะ ก็จะมีหน้าร้านด้วยนะคะ สำหรับท่านใดนะคะ สงสัยอยากจะสอบถามในเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะคะ หน้าร้านของเราค่ะ อย่าลืมกดติดตามและกด Subscribe ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ